สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่อำเภออุ้มผาง มีเส้นทางสายศรัทธาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ก็คือวัดป่าสักวิปัสสนาที่ตำบลอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ ซึ่งเป็นไม้แกะสลักจากไม้สักสวยงามนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาทางอำเภออุ้มผางท่องเที่ยว น้ำตกทีลอซู ท่องเที่ยวน้ำตกปิตุโก แล้วก็มาชมความงดงามของวัดป่าสักวิปัสสนากันนะคะ
กองเพลก็อยู่ใต้หอระฆัง